ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ช่วงของข่าว Roblox เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ก็มาแนวชิวๆนะครับสไตล์โยคะ อยู่ใน map ของ Alo yoga นะคุณผู้ชมที่เรียกว่าโห ฉากคือสวยมากแล้วก็มีฝึกโยคะด้วย ซึ่งวันนี้ครับเรียกได้ว่าข่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับ แต่ว่ามีเรื่องของแจกฟรี อีเวนต์ครับ3อีเวนต์ติด แล้วก็ limited มาใหม่ครับที่หลายคนเนี่ยเชื่อว่าอยากดูแน่นอนสัปดาห์นี้เพราะ มีแต่ข่าวที่เป็นรายได้นะครับของผู้เล่นล้วนๆเนี่ยคุณผู้ชมที่ได้ของฟรีด้วย ได้ของ limited ไปซื้อด้วยนะ จะมีกันบ้างเนี่ย ไปดูดีกว่าครับคุณผู้ชม มาที่ข่าวแรกครับ อันนี้เนี่ยเป็นของจาก Amazon Prime นะครับ หลายคนที่สมัคร Amazon Prime เนี่ยจะได้ของชิ้นนี้ไปของนะคือด้านของ UFO ครับที่สามารถส่งครับสัญญาณได้ เป็นเอฟเฟกต์นะคุณผู้ชมที่หลายคนชอบไปมาก คือไอ้ตัวเนี้ยปล่อยมาช่วงแรกแต่หลายคนก็จับจ้องอะโอ้โหน่าซื้อมาก ซึ่งเป็นของจาก Amazon Prime นะครับในเดือนนี้นะคุณผู้ชมหลายคนที่อยากได้ครับ ต้องรีบเก็บนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง Amazon Prime ครับสมัครฟรีนะครับครั้งแรกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือคุณต้องซื้อนะครับคุณผู้ชม คือเห็นหลายคนเยอะมากเอาโค้ดจากทางด้านของ UFO เนี่ยไปขายนะครับ คือแนะนำว่าหลายคนที่ แบบไปซื้อพวกโค้ดมาเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย แนะนำครับว่าสมัคร Amazon Prime คุ้มกว่า เพราะมันมีแจกเกมด้วย มีแจกของเกมอื่นด้วย มีดูซีรีส์ด้วย คือคุ้มค่ามากหลายคนเนี่ยไม่ค่อยสังเกตกันว่า Amazon Prime อะครับมันมีข้อดีเยอะ แต่ไปเพ่งเล็งกับไอ้ของแจกฟรีชิ้นเดียว คือหลายคนที่สนใจนะครับ อยากดูซีรีส์พวกเนี้ยไอ้พวกซีรีส์ที่เป็นอะไรวะ The Boy ว่า Invisible หรือว่าพวกเกมแจกฟรีพวกเนี้ยแนะนำครับว่าสมัคร Amazon Prime คุ้มกว่าไปซื้อของแยกนะคุณผู้ชม แต่ของขายแยกเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ แต่ส่วนตัวแนะนำว่าสมัคร Amazon Prime คุ้มกว่านะครับสำหรับหลายคนที่สนใจ แต่ถ้าคุณจะซื้อโค้ดก็ซื้อก็ได้ ซื้อโค้ดจากร้านแยกไปแต่ว่า อันนี้แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากสมัครนะ Amazon Prime คุ้มกว่านะครับคุณผู้ชมนะ เป็นข้อแนะนำอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมาก แต่หลายคนมันก็ทราบกันกับเรื่องนี้ มาที่ข่าวต่อไปกันบ้างครับ ข่าวนี้ครับเป็นข่าวของ Limited ชิ้นใหม่นะครับ 3 ชิ้นด้วยกันจากทางด้านของ Vans ครับกับ The North Face ที่มา crossover กันนะคุณผู้ชมมีทั้งหมดครับ 3 ชิ้นขายครับ 2 รอบต่อ1ชั่วโมงคุณผู้ชม มาที่ชิ้นแรกครับสโนว์บอร์ดขายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแล้วก็9โมงเช้าถึง10โมงเช้านะครับชิ้นที่2ครับเป็นหมวกนะครับขายวันที่ 14 กุมภาพันธ์เวลาเดิมครับคือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแล้วก็9โมงเช้าถึง10โมงเช้านะครับอันที่3ครับเป็นแว่นตาครับอันนี้มาแหวกหน่อยเพราะว่าขายวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับแต่ขายเวลาเดิมนะครับคือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแล้วก็9โมงเช้าครับถึง10โมงเช้า หลายคนที่สนใจครับไปซื้อกันได้นะครับคุณผู้ชมจากทางด้านของแวนนะเรียกได้ว่าโหมาขาย3ชิ้นเลยแล้วก็ใน map Vans World ล่าสุดเนี่ยตอนนี้มีอัปเดตนะครับเป็น season แล้วก็ขายของใหม่นะครับเป็นพวก accessory เพิ่มเติมแล้วก็เสื้อผ้าพร้อมทั้งเสื้อจาก The North Face ที่ราคาโคตรแพงเลยคุณผู้ชม แพงมากเป็นหลักร้อย Robux ไม่รู้ว่าแกหิวตังค์จากไหนนะครับขายแพงมากจริงๆกับของ crossover ชิ้นนี้แพงมากกับ The North Face มาที่อีเวนต์กันบ้างครับคุณผู้ชมกับอีเวนต์ของ Brit Award นะ Brit Award ครับเป็นงานประกาศรางวัลครับสำหรับนักดนตรีนะหรือศิลปินนะที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ย ชื่นชอบกันมากจากทางด้านของฝั่งอังกฤษ แล้วก็มีการจัด meet and greet นะครับแต่ผมเนี่ยจะไม่ขอพูดเรื่อง meet and greet ด้วยกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่ครับมันจะจัดดึกแล้วก็คนไทยจะดูกันไม่ได้ ผมจะมาพูดถึงของแจกฟรีดีกว่าที่โอ้โหมีเยอะมากมีของแจกฟรีทั้งหมดครับกี่ชิ้นน่ะ1 2 3 4 ชิ้นด้วยกันนะคุณผู้ชมเป็นสร้อยคอถ้วยรางวัลหมวกแล้วก็ป้ายครับแล้วก็มีของขายนะครับจาก PinkPantheress พร้อมทั้งคอนเสิร์ตครับจาก PinkPantheress นะคุณผู้ชมที่เตรียมจัดครับเที่ยงคืนนี้นะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ จัดครับตลอดสุดสัปดาห์นะครับจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับตอนประมาณเที่ยงนะคุณผู้ชมถึงหมดหลายคนที่สนใจครับไปฟังกันได้ครับกับคอนเสิร์ตของ PinkPantheress นะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่า คือก็ดังพอสมควรนะดังใน TikTok หลายคนที่ชื่นชอบครับคอนเสิร์ตนะครับคือดูกันได้นะครับคือไวมากคุณผู้ชมเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วครับเป็นของเดวิดเกตต้าใช่ไหมคราวนี้ครับเป็นของ PinkPantheress คอนเสิร์ต2ครั้งติดเลยคือ map นี้เป็น map VP Party นะครับมันจะมีพวก meet and greet เยอะด้วยพอสมควรหลายคนที่สนใจนะครับ meet and greet ไปหาได้จากทาง Twitter ข่าวนะครับจากทางด้านของ Brit Award จะมีอยู่นะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ขอพูดมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยสนใจคอนเสิร์ตกับของฟรีมากกว่า มาที่อีเวนต์ต่อไปกันบ้างครับกับอีเวนต์ของ NFL Tycoon นะคุณผู้ชมที่ Tycoon เนี่ยสามารถสร้างครับสนามอเมริกันฟุตบอลเองได้พร้อมทั้งสร้างทีมมากมายครับคุณผู้ชมกับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะครับพร้อมทั้งของแจกฟรีครับ4ชิ้นด้วยกันนะคุณผู้ชมที่คุณสามารถไปเก็บได้ครับฟรีๆนะจากอีเวนต์นี้มีการเก็บครับเป็นทางด้านของลูกบอลหมวกกระเป๋าโอ้โหเยอะมากมายพร้อมทั้งของขายครับจาก NFL เหมือนเดิม ไอของขายเนี่ยไม่พูดมากเพราะว่าไออันเก่าก็เหมือนเดิมอ่ะแต่อันนี้แค่เพิ่มของแจกฟรีเฉยๆคุณผู้ชม หลายคนที่สนใจครับเล่นกันได้ครับกับ NFL Tycoon นะเป็นเกมที่เล่นเพลินๆครับใครที่แบบว่าไม่อยากจะแบบนั่งเก็บไอ้พวกแบบว่าของฟรีเฉยๆก็เล่นเกมได้นะครับ Tycoon เพลินๆนะคุณผู้ชมกับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่คอนเซ็ปต์มาดีนะครับแต่ว่าปัญหาหนึ่งเลยคือ มัน lag มัน bug เยอะ <laughs> bug เยอะมากจนโดนถล่ม dislike ไปเยอะพอสมควรแต่ว่าเกมนี้ก็ไม่ได้แย่นะเอาจริงไม่ได้แย่ มาที่เว็บสุดท้ายของวันนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมกับทางด้านของ Alo yoga คุณผู้ชม คือถ้าใครอาจจะชื่อเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็น OLO นะคุณผู้ชม <laughs> หลายคนชอบมองเป็น OLO คือมันก็เขียนอะไรจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเขียนคล้ายมากแบบนี้นะครับมีการแจกของฟรีเยอะมากมายครับเป็นพวกเผยว่าผ้าปูโยคะ แจกผ้าปูโยคะคือให้คุณไปโยคะที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็แจกหมวกครับเสื้อผ้าต่างจาก Alo yoga พร้อมทั้งคุณเนี่ยสามารถฝึกโยคะได้นะครับที่บ้านนะครับคุณผู้ชมกับแบบนี้ คือมันมีโซนฝึกโยคะด้วยคุณผู้ชมเป็นโซนที่ เป็นเหมือนวงกลมใหญ่ๆก็มีน้ำรอบๆคุณผู้ชมมันเนี้ยคุณสามารถฝึกโยคะได้นะครับ พร้อมทั้งนั่งดูครับวิธีการสอนโยคะจากคนที่เรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญนะคุณผู้ชม แบบนี้คือคุณเล่นเสร็จปุ๊บคุณโยคะที่บ้านได้อะ คือมันก็ดีนะคอนเซปต์เกมนี้ผมชอบคอนเซปต์เกมนี้มากเลยเพราะเป็นคอนเซปต์เกมที่ คือนอกจากจะเล่นอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยครับยังได้ประโยชน์ด้วยหลายคนที่แบบว่าเฮ้ยอยู่บ้านเฉยๆเบื่ออยากฝึกโยคะเล่น ดูเกมนี้ได้ครับเกมนี้มีสอนนะครับแล้วก็มีระบบฝึกด้วยนะคุณผู้ชมที่คุณเนี่ยต้องเน้นนะครับใส่หูฟัง ฝึกโยคะที่บ้านฝึกโยคะแบบ ทำให้ร่างกายสบายใจแล้วก็ออกกำลังกายด้วย โยคะที่มันดีนะอันนี้หลายคนที่จากที่ร่ำลือกันมาส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นโยคะนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าใครคนที่ทราบเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าโยคะดียังไงนะเผื่อหลายคนจะไปฝึกกันบ้าง คือเกมนี้มันเกมที่เปิดประเดิมการฝึกโยคะดีมากครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์เกมมันดีนะคุณผู้ชม ของแจกฟรีก็มีทุกวันนะครับหลายคนที่อยากได้ครับต้องมาเก็บทุกวันนะคุณผู้ชมกับ map อย่าง Alo yoga งานนี้คือทั้งหมดครับกับข่าว Roblox สัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โห เยอะมากมายครับทั้งอเมริกันฟุตบอล โยคะสโนว์บอร์ด กีฬาครบเลยงานนี้หลายคนที่เป็นสายกีฬาครับ ห้ามพลาดนะครับพร้อมทั้งคอนเสิร์ตนะจาก PinkPantheress ที่มาครับสุดสัปดาห์นี้คุณผู้ชม เพลินแน่นอนคอนเสิร์ตโยคะอเมริกันฟุตบอล คือไม่เบื่อครับช่วงนี้อีเวนต์มาถี่ถี่มากจริงๆนะหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อจัง Roblox ช่วงนี้ไม่เบื่อครับอีเวนต์มาถี่มากนะคุณผู้ชมต้องรอดูครับว่าอนาคตเนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคุณผู้ชมต้องรอดูครับ สำหรับข่าวสัปดาห์นี้ครับก็มีเพียงนี้นะคุณผู้ชมหลายคนที่ชื่นชอบครับยังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับที่นี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ